สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปรับชมการผ่าหัวบอนสีกันนะคะ นี่คืออุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ก็คือกระบะที่จะเพาะพันธุ์หัวบอนสีที่เราพร้อมจะผ่านะคะ แล้วก็น้ำปูนใส โดยวันนี้เราจะไม่ได้ทำการผ่าเองนะคะ เราจะไปหาผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้าน เดี๋ยวเราไปรับ ชมและติดตามตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึงแล้วนะคะ บ้านเพื่อนที่จะให้ทำการสาธิตผ่าหัวบอนสีให้เรานะคะ มาดูบอนสีสวยๆของเขาก่อนนะคะ นี่นะคะ สวยมากเลยแต่ยังไม่ทราบว่าชื่อชื่ออะไร เพราะว่าเจ้าของยังไม่มานะคะ เรามาแอบชมกันก่อนค่ะ นี่นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
ราคาถนนเป็นแสนนะเจ็ดสิบบาทจะมีนะเพื่อน
เออ
ก็มันบอกว่าต้นเจ็ดสิบ
หวังหวังนะ
อันนี้อันนี้เศรษฐีเมืองชน
แหมเจ็ดสิบบาทมันคงจะมีให้ตัวเองอ่ะ
เศรษฐีเมืองชน อันนั้นเป็นลูกไม้ต้นหลัง
ไปดูต้นเล็กๆดีกว่า
อันนี้เป็นชายชน ชายชนอันนี้ไม่ไม่ขายครับ ชายชนอันนี้ขอโชว์ครับ
สวยจะสีมันมัน
มันด่าง มันจะแดงมันจะแดงมากแล้วก็เขียวน้อย แต่ถ่ายตรงนี้
เองต้องบอกเนี่ยวิธีการเลี้ยงของเพื่อนเรา
<laughs> เพื่อนเลี้ยง ดีมากเลยค่ะ มีเอาไอ้นี่มาใส่ด้วยเพื่อช่วยปรับสภาพน้ำนะคะ เรียกอะไรแหนค่ะ นี่นะคะต้นนี้สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ
แล้วอยากได้ของเพื่อนกลับไปดีใจไหม
อืม
ก็ก็เฉย
อันนี้นะคะเรามาบ้านเพื่อนนะคะ ภรรยาเพื่อนเป็นคน สาธิตการผ่าหัว นางไหมให้เรานะคะกำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่นะคะ ที่ได้มาก็นานแล้วยังไม่ได้
ยังไม่ได้ตัดมาใช่ไหมคะ อืม
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยจ้ะ
โอเค เดี๋ยวเราลอง
นี่เริ่มการผ่าแล้วนะคะ
เอานี่ออกก่อนเนาะ
ขั้นแรกก็เตรียม
เราต้องเตรียม
เดี๋ยวน้อง
ลองดูก่อนเนาะเราลองดูก่อนว่า
เดี๋ยวจะไก่กับหมูนะเนื้อหมดแล้ว
เผื่อว่ามันมีอย่างอื่นเราลอง
เริ่มเริ่มต้นที่นั่นเลยแม่ของเขาแล้วของเขาแม่เขาทำยัง
ยังยังยังจะหมดทั้งหมดเลย
อืมเดี๋ยวจะได้รู้ว่า เผื่อมันมีแบบนอออกเตรียมออกข้างๆอะไรเงี้ย อ่า
โอ้เอาจริงจังกันเลยอ่ะ
เกสรเอาก๋วยเตี๋ยวอะไรเจง
ซื้อมาหลายบาทนะ ซื้อมาหลายบาทนะ
อืม
ไม่ไรบ้าหรอกอันเนี้ย ขอขอเข้ามา
เกสรเจงเอาอะไร
ระวัง
เอา เอามาล้างน้ำนะคะจะได้ออกง่ายๆ
เบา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 ตรงนี้หน่อย
อืม
เฮ้ยเกดเปิดน้ำให้อีกหน่อยอ่ะ
เนี่ยอันเนี้ยนะมันจะมีต้นอ่อน
น้องพูดดังๆ
อันเนี้ยต้นต้นอ่อนนั่น อ่าอันเนี้ยหัวเนี่ยก็เก็บไว้ได้
อันนี้คือเตรียมเตรียมไว้ ขึ้นต้นใหม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ได้ค่ะได้เดี๋ยวมันก็งอก
ใช่
แต่ไอ้ต้นต้นใหญ่มันอาจจะหัว
หัวใหญ่ไหมเนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวลองดูก่อน
โอ้
แต่รากมันเยอะมาก
โอ้โห เดี๋ยวจะโชว์หัวแล้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหัว
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่า
เอาตูรวบเดี๋ยวก็รวบลากก็โชว์หัวเขาหน่อย
อ่ะ อ่า
เออหัวขนาดนี้ได้ประมาณกี่กี่ชิ้นเนี่ย
เดี๋ยวได้ล้างอีกสักหน่อยเดี๋ยวล้างหน่อย
อ่า
นั่งก่อนนั่งก่อน ระวังระวังหนอ
เผื่อ
โอเคอ่าดูหนอหน่อย
อ่ะพอแล้วพอแล้ว
อ๋อเนี่ยได้อีกสองต้นเนาะได้อีกสองต้น
อ่าโชว์หนอหน่อย
อันนี้ต้นอ่อนมันนี่นะคะหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อ สามต้นเนาะ
เออ มันก็จะออก
แต่มันก็ขึ้นช้านะเนี่ย
เออช้าช้า
ไหนลองดู
นี่ก็มีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ได้
เออ
เออนี่ชายชนของเราก็แถวเนี้ยสีพา
เออ
นะ
แต่อย่างเนี้ยเวลาเราผ่าไปมันจะไม่ค่อย
เดี๋ยวเราได้เราเราเหลือไว้ให้ต้นมันขึ้น
ขึ้นขึ้นแต่นานดู
เออ
ที่มีเปลือกขึ้นมา
อย่างเงี้ย
มันขึ้นยันนี่เนี่ย
อ่าเดี๋ยวมันก็ออก
เจ้าของเดิมเขาทำอันนี้มาเนี่ยเขาเอาแขนงมาให้เรา
อืม
พาแขนงต้นใหญ่อะ
อืม
แล้วมันก็จะแหวงตรงนี้ไปนิดเดียวเท่านั้นนะนั้นใช้ได้หมด
อืม
เนี่ยแหวงตรงนี้นะ
อ๋อ
อืม อย่างเงี้ยอ่า
เดี๋ยวไปดูกันนะ
ไก่ไรชามเนี่ยมีเยอะนะ ไอ้มีอะไรแปลกๆมาแลกกันได้
ให้น้องพูดด้วยนะ
อืมโอเค
แกงไม่สำคัญนะครับเพื่อนโอ้
เดี๋ยวอันนี้เราจะตัดเหลือ เหลือช่วงบนไว้เนาะอย่างเงี้ย เดี๋ยวพี่ก็เอาไปต่อได้แต่ว่าเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวมันจะออกอีกอย่างเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไว้ไปเที่ยวบ้านปูว่างเว้ย
อย่างเงี้ย อันเนี้ยมันจะออกอีกนะเดี๋ยวเวลาพี่ปลูกก็ ลองดูว่ามันจะงอก งอกกออ่ะมันจะเป็นงอกกอมา
ไม่ได้เชิญ
เดี๋ยวเราก็เอาไอ้อย่างเงี้ยออกก่อนเนาะ
อ่า อันนี้เดี๋ยวเราก็เอาจากช่วงที่มันเป็นข้าง
เย็นเก็บ
มันจะได้ตัด
ล่าง อันเมื่อกี้เนาะ
ไม่งั้นไอ้ตรงเนี้ยมันจะงอกมันจะเสียเร็ว
ดังแล้วใช่ไหม <laughs> ยังไม่ดังเหรอ
ยังไม่ค่อยดัง
ค่ะ
อ่าอย่างอันเนี้ยเราก็ตัดออกก่อน
อย่างเงี้ยก่อน
อันนี้เราจะตัดออกก่อนเนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
อันนี้เอาไปปลูกได้เนาะ
อันนี้ปลูกได้อันนี้อันนี้มันจะเป็นแบบ
เริ่ม เริ่ม
แบบที่เป็น
แบบมันจะเน่าอะไรเงี้ยพวกรากอ่อนอะไรเงี้ยค่ะ
เขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกอะไร
มันม
เคี่ยว
ีอ่าเขี้ยวเยอะๆ
ก็มีฝุ่นมีดินอะไรเงี้ยเนาะ
เนี่ย
อ่า
ต้องล้าง
ก็ล้างให้สะอาดอืม
อ่ะนะคะ
ฮะเดี๋ยวพาเอาอันนี้ออกกัน
บางทีเราก็ได้ให้เอา
อืม
เอออันนี้เคี่ยวเอาไปปลูกได้
ยาใส่ยาฆ่าเชื้อก็ได้
มันมันคือต้นเล็กๆแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
มันจะออกเป็นแบบ
แต่ไม่ ไม่อ่า
ถ้ามันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็จะออกเป็นกอ
ใส่ไม่ใส่ก็ได้มันก็ออกหมดเลย แต่ว่าถ้ามีฆ่าเชื้อก็ดี
อ่าเดี๋ยวมันก็ออกอย่างเงี้ยชุดอย่างเงี้ยมาเออ
เพราะบางทีมันมันจะเป็นรา
ที่แยกไป
อืม
ราอ่า
อ่า ถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็เอาไป
อ่าแต่อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็แบ่ง
ไปไปเลี้ยงให้มันแบบ ปลูกต่อได้
แบ่งตรงนี้ที
แต่ควรจะอยู่แบบอย่างเงี้ยให้มัน เริ่มเพาะเริ่มอะไรนะเริ่มเริ่มที่จะออก ต้นยอดอ่อนก่อนเพราะว่าพอดี
ลองดูเนาะ เวลาเราไปเพาะเราลองดูที
ยอดมันจะหลุดนิด ว่ามันไอ้นี่หรือเปล่า อืมอย่างเงี้ย
เฮ้ยหวานเธอถ่ายแต่เอาไอ้บ้านเต็งมีทำด้วยเหรอ
ให้มันแห้งนิดนึง
อะไร
เธอถ่ายหกหลงต้นอะไร
เฮ้ยไม่เป็นกระถางเขามาขอซื้อเองตอนนั้นน่ะกระถางที่ตั้งอยู่ตรงนั้นน่ะใครมา เริ่มต้นเด็กเริ่มต้นเด็กขอก็มาต้นติ๊ด
ตัวเต็งอะเหรอ
เนี่ยต้นต้นขนาดเนี้ย
นี่ลง
อ่าลงมีดแล้วนะคะ
นะ
เดี๋ยวจะลงมีด แม่หมอจะลงมีด
มันก็พอเนี่ยตอนมาคอยปลูกตรงเนี้ยเต็มหมดเนี่ย แล้วไม่มีโรงไม่มีอะไรหรอกปลูกให้ดูสวยงามเฉย
อืม
แล้วนี่เพิ่งมาทำใช่ไหมเต็งอ่ะ
ๆใช่
พอมีราคาแล้วก็
อืม
กลัวหายบอกตรงเลย
อืม
เออหาย
แล้วก็กะ กะประมาณครึ่งหนึ่งเนี้ยนะ
ถ้าไม่ทำเราต้องมารักมาเอนะ
อ่า
นะ
ถ้าไม่ทำเราจะมารัก
อ่าอันนี้ก็ชัวร์เพราะว่ามันหน่อมันออกมาแล้ว
ใหญ่หน่อยใหญ่หน่อย
เนาะมันมีหัวมาแล้ว อ่า
ซื้อมาที่แรกร้อยห้าสิบเนี่ยต้นต้นตอ
อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ แบ่งได้เลยเนาะอ่าแต่อันนี้เดี๋ยวเราอันนี้อันนี้ก็ตัดอย่างเงี้ยได้อันนี้อาจจะให้ชิ้นใหญ่อันนี้ก็ออกแน่ๆแต่อันนี้ก็ต้องรอลุ้น
ค่ะ
<laughs> เพราะบางทีทำมันก็ออกมั่งไม่ออกมั่งเหมือนกันอืม
แล้วเราก็เอาไปเพาะใน ลื่นอยู่
อ่าเดี๋ยวเราต้องไปล้างก่อนอีกรอบ
เดี๋ยวเราต้องไปล้างก่อนอีกรอบ
ไม่ล้างก่อนแล้วค่อยจะโชว์
อ่าเออแต่เราพยายามไม่ให้แบบโดนเชื้ออะไรพวกเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวเราก็เอาไปล้างอันนี้ก็จะชิ้น
นี่ก็ไปล้างใช่ไหม
ชิ้นใหญ่นิดนึงแบบประมาณสามสี่ อะไรนะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สองชิ้น
อ่าเดี๋ยวเราก็
ทำกันถึงไหน
แล้วชิ้นเราใหญ่ด้วย
แช่
ปิดไว้
โอ้วางเลยวะ
ค่ะ
ล้าง
อ่า
ให้แห้ง
ผึ่งให้มันแห้งลองดู
เนี่ยหมอพาอะไรแล้วโตขึ้นเราขายแค่ห้าร้อย
อืม
แย่งกันหัวกระโถกเลยที่นี่
อืม ยังหัวตกอะไรวะ
ใช่ชน
ก็เริ่มแห้งแล้ว
ยังยังไม่ขาย
ชายชนหัวห้าร้อยนี่ก็ถูกเอ้ย
มันก็จะแห้ง
กินห้าร้อยนี่ก็ถูกแล้วนะ
เนาะ ผิวมันก็แห้งเหมือนกัน
แห้ง
ค่ะได้ได้
เออนั่นแหละนั่นแหละเป็นพันหมดแล้วแต่เราขายห้าร้อย ก็มันจะเอากันยังไงเราไม่ได้ อย่าไปสนใจเรื่องเงิน อย่าไปสนใจเรื่องเงินเกิดฝูงโอ้มีมิตรภาพดีกว่าทุกเลย
อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่านี่เสร็จเรียบร้อย
การผ่าหัวบอนสี
เสร็จแล้วก็ปิดไว้นี่สามสัปดาห์ก็ลองดู น่าน่าจะออกมันแล้วแต่พันธุ์ด้วย กินก็จะออกเขียว